ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ว่าเฮ้ยจ่าทำอะไรอะไรยังไง I don't know.
Nice. You gotta do it. Hell yeah.
No, it's not. Um, all right. All right. I'm gonna do at least about twenty today.
Okay.
Ooh. Oosh, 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 oosh. Just, just one. Just one. One, one good one.
I can't even do it like that. I can do it like this.
What?
The pull-ups, I can do it like
Oh, I just wanna do one. Uh,
that.
that's what happened.
That's what happened when we start eating.
ขออภัยพี่น้อง ได้ครั้งเดียวจริงๆครับ Oh, what is this? You don't,
The one you, which one you want?
ooh.
You take the one you want.
You, you don't wanna eat? You don't wanna eat? Are you, are you, are you taking these box back?
I'll take the. Yeah,
Oh, who bought it?
I did.
Wow. You, you done for the day?
I only get the good ones. Yeah.
Okay, good stuff. Go home, man.
All right, senior. Yeah, today's my mom's birthday.
Yeah, yeah. Happy birthday, bro.
We got uh, we got uh, we're going to that Shogun sushi place.
Oh, I thought you guys were gonna take her to the Shogun, like
Nah, Shogun sushi.
the sushi place.
Yeah. All right, senior.
You, you leave it open, bro.
Okay.
ลูกน้องจ่าเอาโดนัทมาให้เป็นกล่องใหญ่ๆ ทำไมเขาใจดีอย่างเงี้ย ตอนแรกก็จะไม่กินเลยนะ แต่ก็อดไม่ได้นะ ของหวาน อืม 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 คือแบบนี้ครับ จ่าจะทำคลิป พับแขนเสื้อ ว่าชุดแบบเนี้ย ทางกองทัพเรืออเมริกา เขาพับแขนเสื้ออย่างไร คือถ้าถ้าเราพูดถึง การพับแขนเสื้อนะ ทุกคนก็จะคิดแบบนี้ใช่ไหมครับก็อย่างนี้ พับ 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 อะไรเงี้ย และกองทัพอื่นเนี่ยอย่างกับกองทัพนาวิกโยธินหรือกองทัพบกหรือกองทัพอากาศเขาก็จะพับแขนเสื้อ แต่กองทัพเรือเป็นกองทัพเดียวที่เขาต้องทำอะไรที่ให้มันแตกต่าง <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ จ่าจะพามาดูนะครับ วิธีการพับแขนเสื้อสไตล์สไตล์สไตล์ของกองทัพเรือ ก็คือแบบนี้ <sighs> จ่าจะถอดเสื้อก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าถอดโชว์นะเดี๋ยวนี้เอาไปเอาไป โอ้โห นะ เสื้อจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ นะ สิ่งแรกที่เขาทำนี่คือแขนเสื้อ เดี๋ยวผมดูไม่รู้ว่าเห็นมือกล้องหรือเปล่านะ ผมหักกล้องก่อน อ่า โอเค สรุปเรามีแขนเสื้ออยู่ตรงนี้นะครับ สิ่งแรก ของกองทัพก็จะเรียกว่าตางู นี่คือ snake eye นะครับ กองทัพเขาบอก snake eye เราก็จะปลดกระดุมก่อน สิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือ พับไปเลย พับให้จนถึงต้นแขน เราก็จะพับแบบนี้ครับ พับไปเลย พับไปเลย นี่ แล้วก็จะพับออกมาอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่า ตีกันมา อ่า ตีกันมาให้เป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้เนี่ย แขนเสื้อมันก็จะเป็นแบบนี้ อ่า พอคราวนี้เสร็จเนี่ย เราก็จะพับประมาณเอาแล้วแต่ที่สะดวกเลย ผมก็จะพับพับขอเป็นสัก สองรอบแล้วกันอ่ะ อ่ะนึกภาพออกไหมคราวนี้จากที่มันเหลือที่ครึ่งครึ่งมันก็เหลือประมาณนี้แต่คราวนี้ที่ที่ที่มันจะพิเศษก็คือนี่ครับ เราพับตรงแขนเสื้อที่ปลายเสื้อ ให้ครอบ นี่ มันเลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวทุกคนกำลังงงๆกันอยู่ใช่ไหมครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่าใส่เสื้อไปเมื่อไหร่ทุกคนจะเข้าใจเองแต่คราวนี้เนี่ย นี่ นี่ก็จะเป็นแขนเสื้อ แขนเสื้อแล้วเห็นไหมอ่าเดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่งงั้นเอ้ยไม่ทำดีกว่าเพื่อไม่อยากให้มันเสียเวลาทุกคนจะได้เข้าใจว่าจ่าพยายามจะทำอะไรนะครับว่าพับแขนเสื้อ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ มันเราก็จะติดกระดุม ติดกระดุมไปแหมก็จะดูแบบนี้ครับผม นี่นะเป็นอย่างนี้ มันก็จะไม่เห็นสีขาวๆข้างในเห็นไหมครับ อ่า มันก็จะเป็นสีเดียวกัน เหมือนเหมือนเป็นเนื้อผ้าเดียวกันหมดเลย อ่าจะติดกระดุมก่อน ติดกระดุมก่อนนะครับ อ่ะ ก็จะเห็นได้ว่าข้างนี้พับ ข้างนี้ไม่ได้พับนะครับ เป็นยังไงล่ะครับ วันนี้จ่าพามาดูบรรยากาศกับการแต่งกายเรียบง่าย อันนี้ถ้าพับแขนเสื้อ อันนี้ไม่พับแขนเสื้อ เราไม่มีกฎหรอกครับว่าคุณจะพับหรือว่าใครไม่พับ แต่เราจะเน้น safety ไว้ก่อน ถ้าคุณไปทำงานตรงไหนที่ว่าไม่อยากให้ผิวหนังคุณถูกได้รับแผลบาดเจ็บเขาก็ให้ไว้แขน ให้เอาเอาแขนลง แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเกิดมีการตรวจเครื่องบงเครื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้ทุกคนบอกเลยว่าจะให้พับหรือไม่พับ เราก็จะบอกทุกคนให้เหมือนกันหมด มันจะไม่มีคนนึงพับหรือไม่พับ แต่ว่าในที่ทำงานเนี่ยคือเราใช้ common sense เอาว่าอ่าอันไหนพับยังไงหรือไม่พับอะไรนะ ก็ประมาณนี้ครับผม โอ้โห หวังว่าวันนี้คลิปนี้สั้นๆ ไม่มีสาระอะไรหรอก <laughs> แต่มีคนถามว่าเอ้ยทำไมมันพับแปลกๆ อันนี้จ่าก็ได้ตอบโจทย์แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ